เราไม่เสียผอเราอะ
เขาเอาไปอย่าง
เขาแค่เขาแค่เอาคืนไปอะ
ใช่
เด็กอยู่โรงเรียนไหน
เราเอามาคนเดียวก็ได้แล้ว
เฮ้ยหัวเขียวหัวเขียว
เฉลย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 ครับเฉลยครับเฉลย
เดี๋ยวซ่อมรถก่อนมาหนึ่ง
เขาไม่ฉีดยาใช่ไหม
ไม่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 มีฉีด
เออยังได้อยู่ครึ่งหนึ่ง
ไป
เหมือนเขาเอาของโรงเรียนตัวเองกลับไปอะแค่นั้นเองอะ
อ๋อเหมือนเอาครูในตัวเองกลับไป
ใช่
เอ้ยเขาเรากลับว่าแล้วถ้าเราได้คนหนึ่งก็ชนะดิ
ใช่
เพราะมันจะหมดแล้วนะ
เราเหลือไม่กี่นาทีเนี่ย
อันนี้อีกกี่นาทีอะ
น่าจะประมาณยี่สิบเขาบอกห้าทุ่มยี่สิบอะตอนนี้จะห้าทุ่มแล้ว
ห้าทุ่มครึ่งไม่ใช่เหรอ
ก็ครึ่งชั่วโมงโดยประมาณ
เนี่ยโอเซนมาแล้ว
ดูเทนมัน เขามาบุกนี่
เขาอุ้มผออ่ะ
อ๋ออ๋อเขาได้ของเขาคืนแล้วเขาก็
เขาได้สองคน
ของโฮเซนมา
เราต้องช่วยอ่ะเราต้องช่วยโฮซูซูรันอ่ะที่เขาอุ้มโรงเรียนเขาไปไหนอ่ะ
จะอุ้มไปโยนตรงนู้น
เขาไปซ่อนเหรอ
แต่เราก็เห็นอยู่ดี
เออ แต่เขาให้อยู่กลางโรงเรียนไม่ใช่เหรอวะ
เขาไม่ให้อุ้มไม่ใช่เหรอเขาให้อยู่ตรงตาไม่ใช่เหรอ ไม่เอามาคืนแล้ว
ลงตีซูซูรันอยู่
หรือจะวิ่งเข้าไปเอาดีวะ
ไม่น่าทันไม่รอดไม่รอดไงก็ไม่รอด
นี่ครึ่งเดียวเองอะไม่น่าไหววะ แต่ถ้า
คือเราต้องบุกไปเราต้องมาบุกเยอะกว่านี้จริงๆ
เออ เฮ้ยแต่ถ้าเขาตีกันเองก็ได้อยู่นะ
อะไรอะไรอะไร
อะไรครับ
เปล่าครับคุยเฉยๆครับ
เอาวะเข้าแบบวะเอาแบบวะได้นะได้นะเอาวะเอาวะไปดู
สองคนเลยเว้ย
ไปไปเว้ยงานเร็วไปเพื่อน
ไปเว้ยไปเว้ย
ลาก่อนนะจ๊ะ
สวยสวย
วู้ฮู้
โอ้โหแม่งไวจัดเลย
แต่เดฟไงแต่เดฟไงแต่ไปกันข้างหน้าไง
ไอโรงเรียนเราโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแต้มเดียวเราสองแต้มเราสองแต้มเราเฟี้ยวอยู่เราเฟี้ยวอยู่
ยี่สิบนาทีสุดท้าย
เออยังไม่บอกชื่อหน่วยเลยชื่อไอคอนนะ
โอเคไอคอน
เรียกดูซิกก็ได้เป็นเพื่อนตอนที่อาติไปเรียนรูทบอยอีกประเทศหนึ่งอ่ะ
อ๋อโอเคครับได้ได้ได้ ไอ้เหี้ยบุกกันสองคน เฟี้ยวจัดเลยอ่ะ เฮ้ยซูซันเนี่ยซูซันที่โรงเรียนเราไม่มีใครอยู่เลย อ๋อนี่หมอนี่หมอนี่หมอได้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  ไปเราต้องเอาไปวางต้องเอาไปวางไป เฮ้ย
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ว้าวฉันบอกเลยนะ
โรงเรียนเราไม่มี
ไม่มีการเสียเลือด
อีกแค่ทีเดียวฉันไปหวานมาแล้วล่ะ
ฝามาฝามา
หน่วยมาเต็มเลยหน่วย
อ่ะล่ะพวกแกโดนแน่ได้เวลาเซิร์ง เซิร์งเลยนะเซิร์งเซิร์ง เซิร์งเลย ยาฮู มาสิไม่มีใครตีฉันเลยนะดูดิ แกจะเอาแต่พอแกแกไม่สนใจฉันเหรอสนใจฉันเหรอ
ไอ้สัตว์ฮะ
แกไม่สนใจฉันเหรอ
อยู่คนโรงเรียนซ่าเหรอ
สนใจฉันเหรอ
ขอแจมหน่อยแล้วกันนะลุง
เอาไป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 มาดิ
เอากูปล่อยดิเอากูก่อนดิเอาศพไปก่อน
กูจะล้มแล้ว มาดิสัตว์
ลุงจะล้มแล้ว
ลงแล้ว โอ้โห
สวยไปเลยไปก่อนกูเลยไปก่อนกู
โอ้โดนโดนเพื่อนลุงทีสุดท้าย